ไปขนาดนั้นเลยเจ้า
เดี๋ยวคุยกันเลย
ก็ติดแล้วเลย เอาผ้าแห้งมาเลยผ้าแห้งนั่นแหละ
เมื่อกี้เนี่ยว่ามันที่ว่าโอ้โหว่าเห็นมันที่
จอดอยู่เหมือนถามอย่างเงี้ยเจ้าเอียงอยู่เนี่ยผมเลยเข้ามาวันนี้จังเลยก็งวยลงเลย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เบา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 
ชื่ออะไร
ชื่อสมใจครับ
นามสกุล
ทรงจอหอครับ
อายุเท่าไหร่
อายุ29ปีมาจากชุมแพครับ เดี๋ยวอ้อยมาชุมแพ
เอาไปส่งที่ไหนอ่ะ
ส่งแกงสนามนางครับ
อ๋อแล้วเป็นไงถึงได้ลง
ทางมันสุดครับน่ะ
ทำซุด
ครับ
บ้านผมไม่กลัว รายการวันนี้ผมจะเอาไปเทียบได้ไง